ผมชอบกินผัดผักบุ้งไฟแดงมากเลยครับ แต่ผักบุ้งไม่ใช่ว่าไปเก็บที่ไหนก็กินได้อร่อย ผมจึงคิดถึงบ้านป้าเขียว ที่ปลูกสวนผักบุ้งไว้เก็บขาย และเก็บกินเองครับ ผมจึงชอบไปเก็บผักบุ้งที่บ้านป้าเขียวอยู่บ่อยๆ เพราะป้าแกใจดีกับผมมาก ชอบให้ผมเก็บผักบุ้งกินฟรี อยู่ตลอดจนผมนั้นเกรงใจป้ามากเลยครับ แต่เมื่อป้าไม่ยอมรับเงินจากผม ผมจึงจำเป็น ต้องทำงาน แลกกับยอดผักบุ้งสวยๆของป้าครับ แดดยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ หลังสายฝนเมื่อคืนทำให้ผมได้กลิ่นดินหอมอบอวลไปทั่ว ผมตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนเคยครับ เพื่อจะขี่รถ ออกไปบ้านป้าเขียว บ้านไม้ ใต้ถุนสูงที่อยู่ปลายทางคันนา ข้างหลังบ้านมีบ่อปลาเล็กๆอยู่ครับ และก็แปลงผักบุ้งของป้าเขียว ที่ดูสดงามมาก ป้าเขียวแกดูแลอย่างขยันขันแข็ง สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าเอก ชอบกินผัดผักบุ้งไฟแดง มากถึงมากที่สุดเลยล่ะครับ ไม่รู้ว่าทำไม กินกี่ทีกี่ทีก็ไม่เบื่อ โดยเฉพาะถ้าเป็นผักบุ้งจากสวนของป้าเขียวแล้วก็ ผมยิ่งชอบมากเลยครับ มันกรอบ หวาน และมีกลิ่นหอมของดินแบบที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ ตอนแรกๆผมตั้งใจจะมาซื้อของป้าหรอกนะครับ แต่พอเจอรอยยิ้มที่ใจดีป้าเขียว กับคำพูดนุ่มๆของแกว่า เก็บไปกินเถอะเอก ป้าปลูกไว้เยอะ แบ่งกันกินก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ผมเลยเกรงใจทุกครั้ง ป้าเขียวไม่เคยรับเงินจากผมเลยสักบาทเดียวครับ ผมเลยต้องหาทางตอบแทนท่าน เช่น ช่วยถอนหญ้า ช่วยรดน้ำ หรือช่วยแกขนผักไปขายที่ตลาดในตอนเช้านั่นเองล่ะครับ ภาพที่ผมชอบเห็นป้าเขียวอยู่เสมอ นั่นก็คือป้าเขียวในชุดผ้าถุงเสื้อแขนยาวสีอ่อน ผมแกก้าวมวยหลวมๆ ใต้หมวกใบไม้ไผ่ แกยิ้มให้กับผมตอนก้มถอนผักบุ้ง เสียงหัวเราะเบาๆของป้าเขียว ยามพูดคุยกับผม ทำให้เช้าในสวนดูสดใสขึ้นทุกทีเลยครับ ที่ผมนั้นเข้ามาช่วยแก บางครั้งป้าก็พูดกับผมแบบหยอกๆว่า ถ้าเอกชอบกินนักอะเดี๋ยวป้าจะทำผัดผักบุ้งไฟแดงให้กินเองนะ เอาแบบใส่พริกเยอะๆเลยดีไหม ผมได้แต่หัวเราะก็กือครับ ดีสิครับป้า แต่ผมต้องช่วยป้าผัดนะ ผัดเองอะไม่เคยอร่อยเท่าที่ป้าทำให้ผมกินเลยครับ อืม ได้เลย เดี๋ยวป้า จะทำให้ชิม ลองดูซิว่าฝีมือของป้า จะอร่อยเท่าเอกหรือเปล่า ครับผม แล้วเราก็มักจะยืนอยู่ข้างๆกันในครัวเล็กๆหลังบ้านครับ กลิ่นกระเทียมเจียวกับไฟแรงๆดังชาในกระทะ เสียงหัวเราะของป้าเขียวกับผมปนกันอยู่ในอากาศ ในทุกครั้งที่ผมได้ตักข้าว กินผัดผักบุ้งไฟแดงอยู่กับป้า มันไม่ใช่แค่อาหารครับ แต่มันเหมือนรสชาติของคำว่าความอบอุ่นนั่นเองล่ะครับ ที่ผมนั้นไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อนเลย หลังจากที่ผมได้กินข้าวอิ่มกับป้าเขียวแล้ว ผมก็ได้มาต่องานในช่วงเย็นของวันนั้นล่ะครับ เมฆครึ้มมาตั้งแต่บ่าย เสียงฟ้าร้องดังมาจากทางทิศตะวันตก ผมรีบไปย้ายรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในบ้านของป้าเขียวครับ พอรู้ว่าฝนกำลังจะมาแล้ว ป้าเขียวอยู่ในสวนพอดีในตอนนั้น กำลังใช้มือเปล่าถอนผักบุ้งขึ้นเป็นกำๆใส่ตะกร้า เอก มาทำไม ตอนนี้ฝนตกอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวก็เปียกหมดหรอก ผมมาช่วยป้าขนผักนะครับ เห็นว่าฟ้าร้องแล้วก็กลัวว่าป้าจะทำไม่ทันนะครับ ป้ายิ้มบางๆ มองผมด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะพยักหน้าให้กับผมไปช่วย เกือบสิบห้านาทีเราช่วยกันเก็บผักบุ้ง จนฝนเริ่มโปรยลงมาทีละหยดแล้วครับ พอฝนเทลงมาแรงขึ้นนั่นแหละครับ ป้าเขียวรีบพูดเสียงดังกลบเสียงฟ้า พอแล้วเอก เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวไม่สบาย ฝนตกมาแล้วเนี่ย ผมเดินตามป้าเข้าบ้านไม้หลังเล็กๆ เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังเปาะแปะตลอดเวลาเลยครับ กลิ่นดินหอมอบอวลเข้ามาในบ้านของป้าเขียว ป้าเขียวถอดหมวกฟางออก ผมเห็นเส้นผมของป้าที่เปียกชื้น บางส่วน แนบแก้มของป้า แกทำให้หัวใจผมนั้น รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกครับ ผมขอต้มน้ำให้ป้าชงกาแฟนะครับ อืม ไม่ต้องลำบากหรอกเอก ป้าทำเองได้ ให้ผมทำเถอะครับป้า ป้าให้ผมเก็บผักบุ้งฟรีมาตั้งหลายครั้งแล้วนี่ครับ ป้าเขียวหัวเราะเบาๆ ก่อนจะพูดเสียงนุ่มขึ้นมา พูดแบบนี้อีกแล้วนะเอก ป้าไม่เคยคิดให้เอกมาตอบแทนอะไรป้าเลยนะ แค่เห็นเอกมาช่วยป้า ป้าก็รู้สึกเหมือนมีเพื่อนบ้านที่ใจดีกับป้าเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วล่ะ ครับ คำพูดนั้นทำให้ผมเงียบไปอยู่ครู่หนึ่ง จนผมนั้นรู้สึกถึงหัวใจที่กำลังเต้นแรงกว่าปกติครับ เสียงฝนที่ตกอยู่ข้างนอกก็ยิ่งทำให้บ้านดูเงียบสงบกว่าทุกวัน หลังจากที่ผมนั้นได้ต้มน้ำร้อน ให้กับป้าแล้วผมก็ยื่นแก้วกาแฟให้ป้า มือเราสองคนสัมผัสกันแผ่วเบาเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับทำให้ผมนั้นรู้สึกเหมือนไฟอุ่นๆลามไปทั่วอกผมเลยครับ ป้าเขียวครับ อืม ว่าไงเหรอเอก ผัดผักบุ้งที่ป้าทำเอง ผมว่ายังไงก็ไม่มีที่ไหนทำอร่อยเท่านี้เลยนะครับป้า ป้าหัวเราะเบาๆ พลางมองหน้าผมด้วยแววตาอบอุ่น พูดแบบนี้อีกแล้วนะเอก เดี๋ยวป้าก็อดทำให้กินแบบนี้ทุกวันไม่ได้หรอก เอาเถอะครับป้า ผมรู้แต่ว่าป้าทำผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อยมากเลยครับ อืม ผมยิ้มตอบโดยไม่รู้ว่าหน้าเริ่มร้อนแค่ไหนแล้วครับ ฝนข้างนอกก็ยังคงตกอยู่ไม่หยุด เสียงฟ้าร้องแผ่วลง เหลือเพียงเสียงสายฝนกับเสียงหัวใจผม กำลังเต้นอยู่ข้างๆป้าเขียว ผมรู้สึกเขินอายป้าเขียวมากในตอนนั้นครับ ผมรู้ดีว่าผมเข้ามาที่นี่เพื่อมาอาศัยป้า แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าในใจป้าจริงๆแล้ว กำลังคิดอะไรอยู่ครับ ในรุ่งเช้าของวันถัดมาอากาศเย็นกว่าทุกๆวันเลยครับ ลมพัดหอบกลิ่นดินชื้นและกลิ่นหญ้าสดเข้ามาภายในบ้าน ผมตื่นแต่เช้าเพราะได้ยินเสียงป้าเขียวเปิดประตูบ้านไม้ดังแกรก เอก ตื่นแล้วเหรอ ครับป้า ผมว่าจะออกไปช่วยรดน้ำต้นผักบุ้งให้ป้านะครับ ป้ายิ้มอ่อนๆ ก่อนจะยื่นขันน้ำมาให้กับผม ดีเลย ป้าจะปลูกเพิ่มอีกแปลงหนึ่งนะ หลังฝนตกเมื่อคืนนี้ผักบุ้งอ่ะ คงจะงามน่าดู ครับผม ผมก็ตั้งใจตื่นแต่เช้ามาช่วยป้านี่แหละครับ เราสองคนเดินลงไปในแปลงผักบุ้งหลังบ้าน น้ำฝนยังคงขังอยู่ตามร่องดินเล็กๆ แสงแดดยามเช้าส่องสะท้อนหยดน้ำที่ปลายใบผักบุ้งจนระยิบระยับเหมือนเพชรสีเขียวเลยครับ ผมก้มลงช่วยป้าปักต้นกล้าใหม่ลงดิน ป้าเขียวยื่นมือมาแตะมือผมเบาๆ ตอนส่งกำผักบุ้งให้กับผมครับ มือของป้าอุ่นมากทั้งที่อากาศเย็น กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวป้าผสมกับกลิ่นดินหลังฝนทำให้หัวใจผมนั้นรู้สึกสั่นแปลกๆครับ เอกทำสวนเก่งขึ้นทุกวันเลยนะ ป้าเอ่ยชมผมด้วยเสียงนุ่มๆ ก็ผมได้ครูดีนี่ครับ ผมตอบพลางเงยหน้ามองป้า ครูดีอะไรล่ะ ป้าแก่จะตายอยู่แล้วนะ ป้าหัวเราะเสียงเบาๆ ผมส่ายหน้า ไม่หรอกครับป้า ป้ายังดูแข็งแรงอยู่เลยนะครับ แถมยังยิ้มสวยกว่าใครในหมู่บ้านอีกนะครับป้า ผมชอบเวลาที่ป้ายิ้มแล้วก็ ป้าเป็นคนขยันชอบทำงานนะครับ อืม ป้ารู้แล้วล่ะ ไม่ต้องบอกป้า ป้าก็รู้แล้ว ล่ะครับป้า ป้ารู้ถึงใจผมขนาดนั้นเลยครับ รู้สิ ก็เอกมาหาป้าแทบทุกวันเลย ป้าจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ พอป้าเขียวพูดจบก็ชะงักไปนิด แกหันมามองหน้าผมตรงๆ แววตาอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเขินอายไว้บางๆ พูดแบบนี้อีกแล้วนะครับป้า เดี๋ยวผมก็เขินหรอกครับ อืม ไม่ต้องเขินหรอก ไม่ทันแล้วล่ะ ป้าเห็นแล้ว ผมหัวเราะ แต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่นเหมือนแสงแดดยามเช้า ความเงียบระหว่างเรามีแค่เพียงเสียงนกร้องกับเสียงน้ำลินตามร่องสวนครับ หลังจากช่วยกันปลูกผักบุ้งเสร็จแล้ว ป้าเขียวเดินไปหยิบตะกร้ามาเก็บผักบุ้งอ่อนที่งามที่สุด แล้วก็พูดว่า เอายอดผักบุ้งไปผัดกินสิเอก ของใหม่ๆสดๆอ่ะ รับรองหอมอร่อยแน่ งั้นผมขอผัดให้ป้ากินด้วยนะครับ วันนี้ผมจะลองทำเองดูบ้าง ได้เลยสิ ป้าเขียวหัวเราะ อืม ป้าก็อยากจะลองชิมฝีมือเอกเหมือนกัน ว่าจะเท่าฝีมือป้าหรือเปล่า ป้าจะคอยดูนะ ครับผม เราสองคนเดินทางกลับเข้าบ้านด้วยกันครับ เสียงเท้าเหยียบพื้นดินเปียกดังเบาๆ แต่ในใจผมกลับดังชัดกว่า ไม่รู้ว่ามันดังขึ้นและมีความตื่นเต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ผมเริ่มมองป้าเขียวมากกว่า แค่เป็นคนดี และเป็นคนใจดีกับผมคนคนหนึ่งในหมู่บ้านนี้ครับ ผมรู้สึกซาบซึ้งในใจของป้าเขียวมากๆ ที่ดีกับผมมาโดยตลอด เอ็นดูผมในยามยากมาโดยตลอดเช่นกันครับ แสงแดดยามสายๆเริ่มส่องลอดช่องไม้เข้ามาในครัวเล็กๆของป้าเขียว เสียงนกกางเขนร้องอยู่ไม่ไกลมากนักครับ ผมยืนอยู่หน้าเตากระทะเหล็กใบใหญ่ๆที่กำลังร้อนระอุอยู่ตรงหน้าผม ป้าเขียวยืนพิงประตู มองผมพลางยิ้ม เอก แน่ใจนะว่าจะผัดเองน่ะ คราวก่อนป้าเห็นเอกยังทำไหม้กระทะอยู่เลยนะ แน่สิครับป้า คราวนี้ผมตั้งใจที่จะทำให้ป้ากิน ให้เหมือนที่ป้าทำให้ผมกินทุกครั้งเลยนะครับ คงไม่เป็นไรหรอกนะครับป้า ผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ ป้าหัวเราะเบาๆ ถ้างั้นป้าจะรอดูนะ ว่าเอกอะจะสู้ฝีมือป้าได้ไหม ครับ ผมหั่นกระเทียมใส่ลงไปในน้ำมัน เสียงชา ดังลั่น กลิ่นหอมลอยขึ้นทันทีครับ จากนั้นก็ใส่พริกบุบ ผักบุ้งอ่อนๆ จากสวนของป้าเขียว ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และน้ำปลานิดหน่อย มือผมสั่นนิดๆ เพราะตื่นเต้น แต่ก็พยายามทำให้สุดฝีมือให้ดีที่สุดครับ เสียงไฟกระทบกระทะดังแรงขึ้นเมื่อผมเร่งไฟ แล้วพลิกผักบุ้งอย่างรวดเร็ว เอก ผัดได้ดีเลยนะ กลิ่นหอม เหมือนที่ป้าทำเลยนะ ป้าเอ่ยเบาๆ ผมหันไปยิ้มให้กับป้า ก็ผมตั้งใจมากนี่ครับป้า ผัดให้คนพิเศษกินทั้งที ต้องตั้งใจโชว์ฝีมือหน่อยครับ คำพูดนั้นหลุดออกจากปากผมโดยไม่ทันคิด ป้าเขียวชะงักไปเล็กน้อยครับ ใบหน้าแกเริ่มมีสีชมพูอ่อนๆ ขึ้นอยู่ตรงแก้ม ก่อนจะเบียนสายตาหนีไปทางอื่นครับ พูดอะไรของเราน่ะเอก ป้าเป็นแค่คนแก่ ปลูกผักบุ้งเท่านั้นเองนะ ไม่หรอกนะครับป้า สำหรับผมแล้ว ป้าเขียวคือคนที่ทำให้มื้อเช้าของผมอร่อยมากที่สุดครับ แล้วก็มีความหมายมากเลยครับสำหรับผม ผมไม่ว่าป้าหรอกนะครับ ความเงียบอบอวลอยู่ในครัว มีเพียงเสียงลมหายใจและกลิ่นหอมของผัดผักบุ้งที่เริ่มสุก ผมตักใส่จานแล้วยื่นให้กับป้าเขียว ป้ารับจากมือผมไปอย่างช้าๆ ก่อนจะตักชิมคำหนึ่ง อืม อร่อยมากนะเอก รสชาตินุ่มพอดีเลย ดีใจมากเลยครับที่ป้าชมผมแบบนี้ ถือว่าผมสอบผ่านใช่ไหมล่ะครับป้า ผ่านจ้ะ แต่ยังสู้ของป้าไม่ได้หรอก ป้ายิ้มกว้าง ผมหัวเราะก่อนจะนั่งลงตรงข้ามแกบนโต๊ะไม้เก่าๆครับ เรากินข้าวด้วยกันแบบเงียบๆ เพียงแค่สบตากันบางครั้งก็เหมือนรู้ใจโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ สายลมยามสายพัดมาเบาๆ ผ่านเข้ามาในบ้าน ผ้าม่านปลิวไหว ในหัวใจผมมีแต่ความคิดเดียว คือ ผัดผักบุ้งของป้าเขียวอร่อยมากที่สุดในโลกเลยครับ เพราะคนทำคือคนที่ผมอยากอยู่ใกล้ที่สุด นั่นแหละครับป้า สิ่งที่ผมต้องการ อยากให้ป้าเขียวได้ชิมฝีมือผมบ้างครับ สวัสดีครับผม